หมวกจะเลือกบ้านก่อนนะคะว่า <laughs> คุณจะได้อยู่บ้านไหน
ช่างน่าอัศจรรย์ใจ ข้าไม่เคยเห็นใครที่มีพลังกายแข็งแกร่งและอดทนได้อย่างเจ้า เจ้าจะอยู่บ้านหลังอื่นไปไม่ได้ นอกจากบ้านตัวตุ่น
บ้านตัวตึง
โอเคค่ะบ้านตัวตุ่นนะคะ
บ้านตัวตุนคิดว่าบ้านตัวตึงไปค่ะเราไปบ้านตัวตุน
เข้าไปรับอุปกรณ์น้ำมันยาสีฟันในได้
โอเคค่ะบ้านตัวตุน ไม้กระติดตัวนะ
มีเชือกกับดินเบาหรือเอาไหน
ไปแต่เล่นแม่หมีก่อน ไปเต้นกับหมีก่อนไม่ได้ท้องหมูให้หมีดูอ่ะ
Terminal เดียว
ไหนดูสิ
ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง
ขึ้น
ขึ้นแล้
เฮ้ย
ว
เฮ้ยเสียจะเสียคาถาเสียได้ผลน่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
จะท่องคาถาได้อะ
One two
Terminal เดียว
อ่ะ Terminal Tercio ขอดังๆอีกหนึ่งครั้ง one more
ไม่ดัง
Terminal เดียว
รอบนี้ขึ้นสูงแน่นอนขึ้นสูงแน่นอน
เฮ้ย
Terminal Tercio
จะมีเวทมนต์นะเนี่ย โอ้
Tercio
โห พ่อมด
เสกไว้เสกไว้
ตอบตัวนี้นะ หาเจอแล้วเนี่ยนำออกมาให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พาคุณแม่หรือว่าพี่ไปด้วยก็ได้นะครับผม โอเคไหมโอเค นำออกมาให้พี่ด้วยนะครับผม
ไป
โอเคไป let's go
จะได้ตัวอะไรบ้าง อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
กิ้งก่าผีเสื้อก็ปลาหมึก
เย้ เจอยังเจอยัง
เกี้ยวปวด เฮ้ยสวัสดี
ไหนไหนไหน
เนี่ย
เฮ้ยเสียนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยปลาหมึกของเสียนี่
หยิบ
ไอ้ตุ๊กแก
มีมือหยิบก็ได้ ตุ๊กแกใช่ปะ จะหยิบให้
อย่าหยิบตุ๊กแกนะหยิบได้เลยจ้า กลัว
ไปหยิบไปหยิบ ใช้มือสิครับ
ไม่ถึงเลยสิ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่เอามีตุ๊กแก เอ้ย
โอ้ตุ๊กแกดิ้นตุ๊กแกดิ้น ไปไปต่อ อยู่นี่ป่ะเสีย น้องแมว นี่ทางออกนี่ทางออก
เจอไหมอ่ะ
เอ้าคุณอยู่ตรงนี้เหรอ
ฮะ
ออกทางนู้นไหมออกทางนู้นไหม โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ออกทางนี้
ยอดเก่งมาก
โอเคเก่งมากเก่งน้อยหน่อยแล้ว
หลง
เรียนจบแล้ว
แล้วเราก็ได้รับประกาศนียบัตร แท้ๆเขียนชื่อก่อนค่ะพ่อมด พ่อมดหัวตะกรวด